โรงทานเบิกบานด้วยใจ ก้าวไกลด้วยบุญจัดสรร รุ่งเรืองวันนี้สามัคคีร่วมกัน มีแล้วแบ่งปันสุขนั้นยั่งยืน ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศสดเป็นประจำ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาดีๆ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ สำหรับวันนี้นั้นเป็น วันอังคารที่สิบสี่ เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ยังอยู่ในเขตบุญข้างแรมเดือนสิบเอ็ดในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดี เริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกัน วันนี้ก็โมทนาบุญ กับญาติโยมทุกท่าน ที่ได้เกื้อกูลกัน ทำให้ภารกิจทั้งหลายนั้นก็ราบรื่นนะสดใสวันนี้เคลียร์ตัวเลขใช้หนี้ใช้สิน หลังจากได้รับปัจจัยนะค่าดำเนินงานนะเป็นปัจจัยบริวารกฐินก็ทำให้เรายืดนะลมหายใจ ให้ต่อเนื่องไปวันนี้จ่ายค่ากระจกหมดแล้วนะเคลียร์ค่ากระจกเขา แต่ก็วัสดุก่อสร้างก็ยังคงค้างอยู่เพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทคือทั้งวัดเนี่ยมีหนี้อยู่ในส่วนของวัสดุก่อสร้างเพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น นะเพราะว่า ตัวเลขนี้ก็ยังจ่ายไม่ไหวนะคือจ่ายไม่หมดนะเพราะต้องการไว้ในส่วนของงานต่างๆที่ยังต้องมีนะให้ดำเนินการไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยนะสำเร็จไปในส่วนนี้ก็ค้างกันต่อไปแต่ก็ไม่ได้มากอะไร ทางร้านเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็ช่วยกันดูแล งั้นเรามีงานในเรื่องของงานโครงหลังคางานตัวแผ่นหลังคาที่ต้องยิงกันฝนสิ้นเดือน นัดช่างแล้วช่างเขาก็ขอเวลาสิ้นเดือนก็จะเข้าพื้นที่ นี่ก็เป็นส่วนของครอบครัวเครือประเสริฐท่านเป็นเจ้าภาพโอนปัจจัยมาไว้ ห้าหมื่น บาทในการนี้ก็ต้องจ่ายค่าหลังคาให้เขานะ ถ้าเอา ห้าหมื่น บาทไปจ่ายค่าวัสดุก่อสร้างอย่างอื่นเอ๊ะมันจะยังไงนะเดี๋ยวหลังคาไม่ได้เข้าเนี่ยมันก็จะเสียหาย งั้นทุกอย่างที่เป็นตัวเลขเขาจำเพาะเจาะจงว่าเป็นค่าอะไรเราก็ต้องเตรียมไว้สำหรับค่าในส่วนนั้นๆให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน รวมถึงในวันนี้เองก็โมทนาบุญกับนะ สายบุญในการรัศมีธรรมเรา นำไข่ไก่มาหลายแผงเลยคุณโยมที่ถวายไว้เนี่ยวันนี้จัดสรรนะไปทำในเรื่องของโรงทานต่อเนื่องวันนี้ส่งไปศรีสะเกษด้วยนะ ก็โมทนาบุญกับคุณแม่ขวัญเรือนโสภาคเจรังกุลนี่ร่วมบุญไข่ไก่สดนะห้าแผงแผงละสามสิบฟองนะ โยมมุกดากสินาธรสามแผงโยมอัมพรผิวเหลืองสองแผงโยมบุญทิพย์รัตนกิจนี่ก็เป็นผู้ดำเนินงานในการประสานงานสองแผง คณะบุตรธิดาหลานๆด้วยนะร่วมกันและโยมบนหนึ่งแผงแล้วก็โยมชนียาเอกทรัพย์สินอีกหนึ่งแผงนี่ก็ทั้งหมด ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันไว้ก็มีทั้งทำในส่วนของคอร์สนะ โรงทานในวันงานแล้วก็ในคอร์สด้วยนะวันนี้ก็ส่งกับข้าวกับปลา ให้ราบรื่นเรียบร้อยเพราะว่าจบคอร์สแล้วคุณโยมวันนี้ก็ส่งกลับในส่วนของการเดินทางไกลไปศรีสะเกษในช่วงเช้ามืดนะตีห้าครึ่งโดยประมาณ ตีสามท่านเริ่มแล้วนะภาพเองก็ลงมาตีสี่ลงมาก็สวดมนต์ทำวัดเช้าเสร็จแล้วก็กราบลาครูบาอาจารย์ท่าน นะท่านก็จะเดินทางมุ่งหน้าวันนี้อัดรถไปสองคันเพราะว่าแม่แม่เองท่านขนกลับไปหมดนะพระสงฆ์ก็กลับไปหมดนะเพราะว่าไปช่วยงานท่าน อีกครึ่งเดือนที่เหลือคุณโยมนะเพราะว่ามีวันที่สิบเก้าที่ท่านจะต้องจัดงาน ในส่วนกฐินที่วัดสุพรรณรัตน์นะท่านก็เอากองงานลงไปทั้งโยมทั้งพระ แล้วก็วันที่ยี่สิบหกนั่นก็อีกที่หนึ่งที่ที่พักสงฆ์สถานตถาคต ในจังหวัดศรีสะเกษเหมือนกันนะนั่นก็ต้องจัดงานต่อเนื่องกันอีกสองครั้ง ในส่วนกฐินท่านนะนะอีกสองรอบในส่วนนี้แต่ของเราเองก็มีงานนะกฐินที่ลพบุรีไปวันเสาร์กลับวันอาทิตย์ นั่นก็ส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดูแลให้เป็นอย่างดีเพราะว่านิมนต์ไปสวดมนต์เย็นด้วยนะวันเสาร์เย็น แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็เดินทางไปศรีสะเกษวันที่ยี่สิบ ห้าท่านทอดวันที่ยี่สิบหกนั่นก็อีกนะอาทิตย์หนึ่งนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงสัปดาห์แห่งกฐินทาน มีเวลาหนึ่งเดือนเท่านั้นก็ยอมเป็นกาลทานฉะนั้นของเราทอดก่อนก็ จบก่อนนะจบก่อนก็หมดก่อนเหมือนกันนะตัวเลขก็หมดไป งั้นหมดแล้วแต่ว่าหมดหนี้ก็ดีไปนะหนี้สินที่มีอยู่ก็ไม่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปค่อยๆทำไปทีละขั้นทีละตอน วันนี้นั้นนะโมทนาบุญกับโยมที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกัน ในส่วนของภารกิจนะโรงทานทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ย ทำให้ความนะราบรื่นของงานนั้นนะเป็นไปด้วยความสดใส ทุกโรงทานที่มานั้นต่างมาด้วยความตั้งใจและเต็มใจคือไม่ได้บังคับใครเลยนะ เขามาด้วยความสุขใจที่เขาได้มาร่วมกันทั้งชาวบ้านด้วยนะ นะฉะนั้นวันนี้ก็ลงภาพของประมวลภาพโรงทานให้โยมได้ชมกันในเพจนะ พิมพ์เข้าไปคำว่าวัดป่าแก้วมณีนพเก้าโลโก้สีทอง ก็จะเป็นเพจที่ให้โยมได้มองเห็นในเรื่องของ บุญที่จัดสรรเป็นบรรยากาศโดยรวมนะให้เรานั้นได้เห็นกัน นะว่าในส่วนของการเกื้อกูลกันนั้น นะเป็นความสำคัญนะที่เราตั้งใจ เช่นโรงทานเบิกบานด้วยใจ ก้าวไกลด้วยบุญจัดสรรรุ่งเรืองวันนี้สามัคคีร่วมกัน มีแล้วแบ่งปันสุขนั้นยั่งยืน คำว่าโรงทานเบิกบานด้วยใจเนี่ยคือความสุขของการให้คุณโยม คนที่มีเนี่ยแล้วเขาแบ่งปันให้กับผู้ที่นะได้มีโอกาสได้มาริมรสคือมีนะมีทั้งทรัพย์มีทั้งฝีมือมีทั้งใจด้วยนะ คือทุกอย่างเนี่ยเขาไม่ได้ว่าทำขอไปที รสชาติที่เขาออกโรงทานเขาต้องคัดสรรมาแล้วนะว่าของเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ อย่างมีโยมแสงจันทร์แซ่เจียเนี่ยเขาก็นำเอาขนมนะในส่วนที่เป็นข้าวนะเขาเรียกอะไรขนมสาคูน้ำกะ กะทิเนี่ยนะ ก็เอามาเขาก็มีความทำสามารถด้านนี้ซึ่งใส่บาตรมาแล้วตลอดเราก็ชิมแล้วนี่ก็รู้ในวิถี ว่าท่านมีฝีไม้ลายมือดีก็นำมาออกโรงทานฝ่ายน้ำนะครอบครัวนะโยมอังสนาสมสิริกุล นะโยมนะท่านคณพิษไตรทานโยมหนูนานะ ร่วมออกโรงทานน้ำแล้วก็พี่สาวเขาคือทั้งบ้านเขาก็มาร่วมด้วยช่วยกันในส่วนนี้ก็สนุกสนาน แล้วก็ในส่วนของโรงทานนะคุณแม่อัญชลีเขาก็สั่ง ขนมจีนแกงเขียวหวานมาร่วมกันในงานนี้นะทั้งรายการรัศมีธรรมเราก็มีโยมสุดใจนำขนมชั้น นะมาร่วมกันนี่เขาก็มาออกโรงทาน แล้วก็มีขนมหวานจากสายบุญต่างๆนะแล้วมีแม่พรสวรรค์พยุงวงศ์ก็นำข้าวเหนียวหมูสวรรค์มา ชื่อพรสวรรค์ก็นำหมูสวรรค์มาแล้วก็ยังมีไอศครีมยำอ้อยำเหรียญนี่เป็นประจำทุกคอร์สแล้วก็ มีในเรื่องโรงทานโยมเครือวันบุญรัตนทินหรือว่าจากในส่วนของบุญแรงออนไลน์ในการนำ ในส่วนของโรงทานออกมาดูแลกันแล้วก็ขนมต่างๆมี เรียกแพ็กเกจหรูหรานี่คือในส่วนของครอบครัวเกียร์ประเสริฐท่านก็ดูแลจัดสรรสั่งมาอย่างดีเชียวคุณโยมขนมปงขนมปังโอ้เห็นแล้วก็น่าปลื้มใจ คือเป็นของที่พรีเมียมทั้งนั้นเลยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวโอ้คุณโยมก๋วยเตี๋ยวขายดีมากสองรอบเขาบอกว่าน้ำวิ่งซื้อเส้นกันสองรอบเลยนะญาติโยมดูแลกัน นี่คือความสุขใจของญาติโยมทั้งนั้นนะแล้วก็มีในส่วนของ ลูกชิ้นธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาคุณโยมอยู่ในชุมชนข้างบ้านนะนะเขาก็นำมาทำลูกชิ้นไม่รู้เขาขายหรือเปล่านะน้ำจิ้มเขาไม่ธรรมดาคุณโยมเนี่ยความสามารถของแต่ละคนที่เขามีเขาก็ หามาทำให้สามสิบร้านค้าคุณโยมนะโมทนาบุญกัน นะด้วยความสุข นะ ฉะนั้นในส่วนของ การได้เกื้อกูลกัน นะเป็นการได้น้อมนำ ทำให้ งั้นพอเราได้มีโอกาสในการได้ดูแลนะงานต่างๆนะเป็นประโยชน์นะในส่วนของความตั้งใจ ฉะนั้นการเกื้อกูลกันในการนี้ไซเนี่ยเราทำไว้คุณโยม นะเป็นความผูกใจกันนะนี่ความกลมเกลียวความสามัคคี คือชุมชนเนี่ยเขามากันนะอย่างโยมเขาก็มาทำขนมหวานกันนี่คือเขาเช่าแปลงนาของทางติดกับสำนักแต่ไม่เช่าของสำนักนะ นะโยมรวยกับลูกหลานเขาก็ชวนกันนะอยู่ติดกันเลยทำนาที่นี่แล้วก็มาเลี้ยงปงเลี้ยงปลาไปมาหาสู่กันเป็นอย่างดี ถึงเวลาก็ออกโรงทานกฐินในปีนี้นำขนมมานะต่างๆมาดูแลให้พี่เอิญนำขนม นะส่วนเป็นห่อมาแจกโอ้เห็นแล้วก็น่าชื่นใจเนี่ยโรงทานทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไซอย่างที่ว่าไว้ ท่านก็มีความตั้งใจมาให้มาเกื้อมากูล งั้นมาเกื้อกูลกัน งั้นคำว่าโรงทานเบิกบานด้วยใจพอทุกอย่างมันทำด้วยใจก็ยอม บรรยากาศคนรับก็รับยังมีความสุขใจคือเขาก็ตั้งใจมาเนี่ย ชาวบ้านมาเขาก็อ้าวหยิบซองกฐินขึ้นมาไม่รู้ไปเอาซองจากไหนนะหยิบกันคนละปึกละปึก ไอตอนแจกไม่แน่ใจนะว่าเขารับไปตอนไหนตอนเราทำเนี่ยเราก็ทำมาห้าร้อยพิมพ์มาห้าร้อยนะแต่ก็แบ่งกันไปตามสายต่างๆตั้งแต่รัศมีธรรมเราด้วยนะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่รู้หรอกเราก็วางวางไว้แล้วก็ทางลูกศิษย์ก็อาจจะเอาไปแจกบ้างแล้วก็ที่เหลือเขาขอรับกันไปเป็นคณะคณะเขาก็ไปดำเนินการกันอันนี้เป็นส่วนของชุมชนนะนะเขาดูแลคือพระจะไปเดินเคาะประตูบ้านแจกอันนั้นก็ไม่ใช่วิถีของพระนะ เราก็เป็นเรื่องของโยมโยมเขาเขาดูแลกันนะเขาก็ดำเนินงานกันไป ฉะนั้นความเต็มใจทั้งผู้รับผู้ให้เนี่ยจึงมากคุณโยมเขามาเขามีความสุขใจทั้งสองฝั่งสองฝ่ายทั้งผู้ให้ผู้รับมีความอิ่มเอมคุณโยมรอยยิ้มเนี่ยแหมมันเป็น รอยยิ้มแห่งความสุขทุกคนก็เท เราก็เดินแซวทุกร้านนะนะแต่ไม่ได้ติดป้ายร้านต้องขออภัยเพราะว่ามันเยอะโยมมันทำไม่ถูกหรอกแล้วอย่างหนึ่งถ้าเราไปติดแต่คนนั้นต้องอยู่ตรงนั้นคนนี้ต้องอยู่อ่ะทีนี้เลยก็วุ่นวายแล้วทำไมฉันอยู่ตรงนั้นทำไมเธออยู่ตรงนี้นะอย่างครัวร้านแม่ๆเนี่ยนะเขานำไข่ข้นมาเนี่ยโยมไข่แสงช่างแก้วเนี่ยพร้อมด้วยคณะเนี่ยเขาก็นะเซตโต๊ะไว้เลยว่าสองชุดต่อยาวเพราะเขาเยอะนะมีไฟพร้อมเพราะว่าใช้ระบบไฟฟ้าทำเตานะไฟฟ้ามานะเราก็จัดโซนให้ส่วนที่เหลือจะไปติดต่างๆเดี๋ยวมันก็ไม่รู้ใครเป็นใครนะแต่พอเราตั้งโต๊ะให้เยอะไว้คุณโยมตั้งโต๊ะโรงทานทั้งที่โต๊ะที่เราทำใหม่ด้วยนะ เนี่ยปลื้มใจนะคุณโยมทำแล้วใช้นะภูมิใจกับโต๊ะนะตัวละพันห้าพันห้าที่โยมถวายไม้มาเนี่ยทุกวันนี้โอ้ เก็บไว้รองานต่อไปเลยนะแล้วมันก็ไม่ได้จบแค่นี้มันก็เอามาใช้อย่างอื่นให้อีกคุณโยมประโยชน์มากมีขอให้มีไว้เถอะ นะข้าวของเครื่องใช้ทั้งหลาย ฉะนั้นพอเราได้เห็นความกลมเกลียวความสามัคคีของญาติโยมที่มาร่วมด้วยช่วยเร่วมด้วยช่วยกันด้วยความเต็มใจคือคนมีเขาก็แบ่งปันให้คือมันแบ่งปันทั้งความสุขนะ คือของเหล่านี้เป็นของอัน บริสุทธิ์ นะคือต่างคนก็ต่างมาอย่างครอบครัวทรัพย์ทรงเขาก็นำเอาแตงโมแตงโมมานะร่วมด้วยช่วยกันในสายบุญเขานะก็มีขนมหวานนะก็ในส่วนของน้ำส้มไก่หิมะ นะนี่ก็มาร่วมกันโอ้นี่ก็ครอบครัวโยมอุตสาหดีกันหลังนี่พี่สาวเขานะรับหน้าที่ โยมวรัตยาศรีขมิ้นนี่ก็นำเอานะในส่วนของน้ำดื่มขนมหวานมาดูแลให้เป็นอย่างดีงั้นแต่ละคนเขาก็ร่วมด้วยช่วยกันมาเขาก็ไปหาสายบุญมา แล้วก็จากร้านสะดวกซื้อด้วยนะเซเว่นนะในส่วนของ บ้านแผนเขาก็มานะเขามาตลอดนะยำนุ้ยบ้าน วัดใหม่ย่าไซก็มาเนี่ยของโรงทานที่นี่คือทุกคนที่เขามีความสุข เขาได้เห็นแล้วนะว่าเราตั้งใจเราทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นมีในชุมชนเนี่ยมันก็เลยเป็นความสุขสันต์โยมจะชมภาพนะคือบรรยายกับภาพที่เห็นเนี่ยมันต่างกันคือบรรยายบางทีมันก็นึกไม่ออกหรอกแต่พอเห็นภาพที่เห็นแล้วรอยยิ้มของคนทั้งหลายนั้นโอ้มันสุขใจนะ สุขใจ ฉะนั้นเราก็มีโอกาสได้เกื้อกูลกันแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกวันจะเป็นอย่างนี้นะ นะจะไปหาที่ไหนใช่ไหมอันนี้คือเป็นงานกฐินนะพอทอดเสร็จเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าความสุขของญาติโยมที่ต่างก็มากันแล้วก็โดยเฉพาะแม่ชีมันก็เอาก๋วยจั๊บยวนมาตอนเลิกนี่เขาฉลาดมาก นะโยมมนเนี่ยโยมมนนะเขาก็นำเอาก๋วยจั๊บยวนนะมาตอนเลิกพร้อมด้วยคณะใหญ่นะ แล้วก็ทุกคนไม่เคยชิมด้วยบางคนก็นึกอยากจะชิมตั้งนานแล้วแต่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแต่พอถึงเวลาก็โอ้โหมาต่อคิวกันคือตอนเริ่มก็ส่วนหนึ่งละเต็มที่แล้วพอตอนเลิกนี่โอ้โหกรูกันมาเลยโยมเพราะว่าเสร็จงานแล้วนี่ทีนี้ก็ต้องลองท้องแล้วหา อาหารทั้งหลายท่านก็ดูแลกันน้ำดื่มเราก็ดูแลให้ หนึ่งพันสองร้อย ขวดลงไว้ นี่ความตั้งใจ หนึ่งร้อยโหลคุณโยมนะลงไว้แจกจ่ายกับญาติโยมอันนี้ก็คือความบริบูรณ์สมบูรณ์ของโรงทานปีนี้ งั้นสุขนั้นยั่งยืนนะเกิดขึ้นก็เพราะว่าผู้มีก็แบ่งปันกันให้ แบ่งปันความสุขแบ่งปันฝีมือนะคือทำอะไรอร่อยๆก็มาแบ่งปันฝีมือให้ชิมกันไป คนปรุงน้ำก็ปรุงอร่อยนะคนปรุงขนมก็ปรุงอร่อยคนอ่าแล้วก็มีโยมเชษนี่ช่างเชษนำขนมหวานซึ่งเป็นแบบโบราณโบราณน้ำแข็งใส กำลังร้อนๆมาเจอน้ำแข็งใสเย็นๆชื่นใจคุณโยมเนี่ยมาพงมะพร้าวนี่ไปขนมาเป็นร้อยลูกคุณโยมขนมาเป็นทลายทลาย อ่านี่ก็เป็นความสุขใจ ฉะนั้นทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความราบรื่นทุกประการแล้วก็ส่งของบางส่วนไปร่วมบุญกฐินกับเขาด้วย เรารับแล้ว โมทนาแล้วเราก็ส่งต่อไปในส่วนต่างๆที่เกินกว่าที่เราจะใช้เนี่ยก็แบ่งปันไปเอาไปลงไว้ที่ศรีสะเกษบ้างวันนี้ขนไปหนึ่งคันรถปิกอัพแล้วก็รถตู้อัดคนไปเต็มคันเลยคุณโยมครูบาอาจารย์กลับด้วยแล้วก็มีแม่ๆที่อยู่ในสำนักไปด้วย ก็หมดตอนนี้ในสำนักก็เหลือพระสงฆ์อยู่ไม่กี่รูปแล้วก็มีแม่ๆที่ดูแลกันที่ไม่ไหวจริงๆหรือไม่ได้ไป นะก็คืออายุมากแล้วก็ให้อยู่ที่นี่แหละนะดูแลกันไว้ ก็พยายามประคับประคองมีแต่หมอนัดคุณโยมช่วงนี้นะ สิ้นปีก็มีแต่หมอนัด ก็ดูแลกันไป ฉะนั้นนี่คือส่วนที่เราเห็นความตั้งใจทั้งสองฝั่งสองฝ่ายนะ ฝ่ายเจ้าภาพที่จัดงานก็มีความสุขเดินยิ้มนะมีความสุขเพราะว่าประธานนะอุปถัมภ์ได้เห็นญาติโยมมาในงานนี้นั้นก็มีความนะสุขล้ำในหัวใจเต็มที่ ทั้งในส่วนของผู้ให้ต่างคนก็ต่างมาหยิบยื่นไมตรีรอยยิ้มเหล่านี้คุณโยมแล้วเขาไม่มีตีรันฟันแทงกันนะเหตุก็เพราะไม่มีความเมาไม้คุณโยมหนึ่งมันมีสติ ในการดำเนินงานนะทุกคนมีแต่ความเบิกบานเพราะเขารู้นี่ว่าเราจัดงานเป็นรูปแบบไหนไม่มีเสียงดนตรีไม่มีกระทึกคึกโครมอะไรมีแต่สวดมนต์กันมีแต่นิ่งมีแต่สงบฟังเทศน์ฟังธรรมกันไปรับศีลรับธรรมรับพรด้วยความสุขใจ แล้วบรรยากาศก็เป็นใจคุณโยมนะเพราะถ้าจัดงานเมื่อวานแล้วก็ล่มแน่นอนโอ้โหคุณโยม ฝนถล่มทลายฟ้าเปรี้ยงเปรี้ยงสนั่นหวั่นไหวแต่เราไม่ได้ยินนะอยู่ในห้องมันกรุหลายชั้น ครูบาอาจารย์ท่านถามเราเมื่อวานนี้ ท่านฟุกได้ยินเสียงฟ้าสนั่นหวั่นไหวเราไม่รู้เรื่องเลยโยมโอ้โหมันเพลียเนาะ ไม่รู้เรื่องหรอกฝนจะตกฟ้าจะร้องก็เอาเถอะนะผ่านไปด้วยดีนะฉะนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงเหล่านี้แต่ว่าโอ้โหทางโน้นเขาคงสนั่นหวั่นไหว คือเราอยู่ในป่าเนี่ยกำลังสลบสลายพอดีนะเสร็จงานคุณโยมนะเมื่อวานก็เคลียร์ปรับพื้นที่ให้เป็นสถานที่สำคัญนะเมื่อคืนนี้ก็ปฏิบัติธรรมกันในส่วนของการถวายเป็นพระราชกุศลแล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมกันไป กันวันนี้ก็จบลงด้วยดีคอร์สนะคุณโยมก็โมทนาบุญกันกับทุกท่านแล้วก็ให้ทุกท่านร่วมโมทนาบุญด้วยกับการปฏิบัติธรรมคอร์สหลักซึ่งก็เต็มที่นะท่านก็ดูแลให้ ฉะนั้นต่อไปก็ นะเป็นเรื่องของบุญกฐินนู้นนะที่ลพบุรีกัน ใครจะร่วมบุญในส่วนของการแบ่งสรรปันส่วนก็เกื้อกูลกันไว้นะเขามีประธานอยู่แล้วนันทโพเดชนะแต่ว่าเราเองก็ไปร่วมสมทบท่านนิมนต์ไปวันเสาร์เย็นให้ไปสวดมนต์เย็นแล้วก็สมโภชองค์กฐินและเช้าก็รับกฐินร่วมกัน อันนี้ก็เป็นความตั้งใจที่ครูบาอาจารย์ท่านมอบหมาย เราก็ดูแลให้แล้วก็แม่ๆไปค้างคืนกันนะเดี๋ยวไปรถตู้หนึ่งก็ที่นี่ใครจะไปช่วยแรงกันก็ไปค้างคืนไปนอนกันที่วัดนั่นแหละง่ายนะดูแลให้เต็มที่วันเสาร์เดินทาง ส่วนสำหรับรายการรัศมีธรรมเราเดิมทีก็ตั้งใจจัดรถนะแต่ว่าญาติโยมอาจจะติดภารกิจกันมากมีก็เลยไม่ได้ทิ้งค้างกันในเรื่องนี้ นะจากนั้นก็ฝากเป็นปัจจัยไปนะใครจะร่วมบุญในส่วนของ นะกองบุญนะกฐินทานที่ลพบุรีก็แจ้งความประสงค์ได้ไม่จำกัดจำนวนนะคือไม่ได้ตั้งว่าจะต้องพันบาทหมื่นบาทอันนี้ไม่มีละเพราะว่าเป็นเรื่องความสุขใจจะร้อยสองร้อยฝากบุญกันไปเท่านั้นเองคุณโยมเพราะว่าเป็นกฐินสมทบก็คือเราเป็นสายไปสมทบกัน ก็ฝากไว้ที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้านะเป็นบุญดีๆที่เราได้ร่วมกัน น้อมนำทำไว้นะให้ประโยชน์เกิดขึ้นในการนี้ นะเรียกว่าสุขีสุขสันต์นะขึ้นชื่อว่าชีวิตหนึ่งคุณโยมเกิดมาแล้วทั้งทีก็ให้มีประโยชน์นะในการฝากสิ่งดีงามไว้ ให้ทันนะเพราะว่าเวลาของชีวิตของเรานั้นเนี่ย นะ เป็นในเรื่องของนะการเกื้อกูลกัน นะตอนที่เรายังมีลมหายใจคือถ้าตายกันไปแล้วลมหายใจจากกันไปแล้วไม่อยู่แล้วมันจะมีประโยชน์ตรงไหนใช่ไหม นะฉะนั้นในเรื่องของ นะการได้เกื้อกูลกัน เราก็ทำไว้นะ ทำเท่าที่ทำไหวเราก็ทำเท่าที่ทำได้นะเราก็ทำไว้ให้ทันอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากคุณโยม คือทำอะไรทำให้ทันซะในวันนี้ บางทีเราไม่รู้หรอกพรุ่งนี้จะมีหรือไม่แต่วันนี้เราทำทันซะแล้วมันสบายใจ วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรก็ช่างคุณโยมถือว่าวันนี้เราเต็มที่เต็มกำลังภาพก็เป็นอย่างนั้นนะ ทุกที่เต็มทุกวันนะเต็มที่ทุกวันทำหน้าที่ของเราเท่าที่เราทำไหว งั้นนี่ก็เหมือนกันนี่เดี๋ยวต้องเริ่มต้นลุยงานโรงครัวแล้วนะเพราะว่าเคลียร์ทุกอย่างจบไปตอนนี้ก็เปิดงานโรงครัวหอฉันซึ่งก็ทำแบบเรียบง่าย นะทำแบบเรียบง่ายคืออะไรคือเดี๋ยวเราจะต้องทุบในส่วนของอ่างล้างบาตรเก่าซึ่งมันไม่เรียบร้อยนะเป็นทำแค่พอใช้นะแต่พอเราอยู่กันเยอะแล้วก็พระสงฆ์ห้ารูปแม้แต่พระสงฆ์จะออกพรรษาไปแล้วส่วนหนึ่งที่ต้องไปธุดงค์ก็ธุดงค์ไปส่วนที่จะต้องไปปฏิบัติก็ปฏิบัติไปแต่ในหลักๆก็ยังมีห้ารูปยืนพื้นไว้อันนี้ก็เป็นความภูมิใจนะ นะดีกว่าเราอยู่เฝ้าสำนักรูปเดียวคุณโยมนะ แต่ถามว่าเรื่องจำนวนไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเราปฏิบัติให้เต็มที่ไว้ ฉะนั้นเป้าหมายคือมรรคผลเนี่ยเป้าหมายคือการปฏิบัติให้เกิดความสงบร่มเย็นสืบไปเรื่องจำนวนเรื่องความมีจำนวนเท่าไรความมีเสนาสนะยิ่งใหญ่อย่างไรอันนั้นเป็นเรื่องส่วนรองๆคุณโยม ส่วนหลักก็คือปฏิบัติไว้นะจากนั้นให้ญาติโยมได้เห็นถึงเป้าหมายก่อน นั้นเราไม่ได้สร้างวัดเพื่อต้องมีพระเยอะๆมีเสนาสนะเยอะๆมีทรัพย์เยอะๆเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายนะเป้าหมายคือมาปฏิบัติให้เกิดความเป็นมรรคเป็นผลไว้นะส่วนเรื่องจำนวนจะมีมากมีน้อยก็ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัย เท่านั้นเอง แต่ตอนนี้ก็มีห้ารูป นะก็ดูแลกัน ในส่วนของห้ารูปนั้นก็ล้างบาตรกันทุกวัน เราก็เลย ตั้งใจดูแลไว้ก็จะปั้นปูนนั่นแหละ แต่เราก็ต้องทำซิงค์ไว้ก่อน ทำซิงค์ให้เรียบร้อยนะมีซิงค์สำหรับล้างบาตรชั่วคราวก่อนแล้วก็ย้ายไปส่งให้โรงครัวเขาแต่ว่าเรายืมใช้ นะคืองานที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการดำเนินงานเนี่ยนะในงานครัวเนี่ยมันต้องมีการล้างอยู่ร่ำไปนะ ไม่ว่าอยู่แห่งหนใดก็ต้องล้างอยู่ดีคุณโยมท่านในส่วนนี้ก็เลย จะเซตไว้ก่อนล่วงหน้าวันก่อนไปดูมาแล้ว พิจารณาว่าเออสมควรแค่ไหน รู้สึกจะประมาณสแตนเลสนะนะสองหลุมนะสองอ่างนะสองหลุมหลุมละประมาณ สามพัน กว่าบาทนะประมาณนี้นะแต่ประกอบสำเร็จแล้วก็ยกมาตั้งต่อน้ำดีเข้าก็ใช้งานไป แล้วเดี๋ยวในส่วนของงานก่อในงานที่จะทำอ่างสำหรับในการล้างบาตรจริงจังก็ค่อยๆดำเนินไปอันนี้พระสงฆ์ท่านทำให้ คือไม่มีค่าแรงนะพระสงฆ์ท่านเป็นช่างท่านก็จะให้เราสั่งของสั่งปูนสั่งเหล็กมาแล้วก็มาประกอบร่วมกันนะเป็นอ่างได้ อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของท่านที่ท่านได้น้อมนำทำให้แต่เราก็สั่งซิงค์สำเร็จรูปมาก่อนเพื่อที่จะใช้เนี่ยอาจารย์ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่มีความประสงค์นะ อันนี้เป็นส่วนเสริมและนะเริ่มต้นในการที่จะดำเนินงานนะนั้นต่อไปก็จะเป็นเรื่องของโรงครัว เรื่องของหอฉันเรื่องของพระสงฆ์ท่าน ดูแลกันไว้ซึ่งไม่ได้ทำอะไรมากนะเหตุก็เพราะว่ามันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันพังแล้วก็ทรุดโทรมไป วันก่อนอย่างที่เล่าให้ฟังนั่งนั่งไปมุ้งลวดหล่นมาใส่หัวเฉยคนเยอะมันหมดสภาพของมันนะยุ่ยหมดแล้วยี่สิบปีคุณโยม ยี่สิบปีนั้นก็คงจะใหม่เอี่ยมนะคงจะหรูหรานะถ้าถามเราว่าในสมัยก่อนก็คงจะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยก็คงถือว่ายิ่งใหญ่นะแต่พอยี่สิบปีผ่านๆแล้วทุกอย่างก็คงนิ่งมายาวไกลพอมาถึงรุ่นเรามันก็ได้เก่าคล่ำคล้าไป เราก็ปรับปรุงเปลี่ยนไปถ้าที่เรามีกำลังนะในส่วนของสิ่งนี้ก็เลยชวนญาติโยมนะมีโอกาสถ้าใครเห็นประโยชน์ในการที่จะสร้างไว้สำหรับให้พระสงฆ์ได้ล้างบาตรนะก็คือต้องเป็นอ่างสำหรับล้างบาตรของพระสงฆ์นี่แหละเวลาพิจารณาอาหารเสร็จนะจะไปปนกับโยมก็ไม่ได้ตอนแรกก็จะไปใช้โยมจะล้างถาดพระจะล้างบาตรมันก็จะไงใช่ไหมก็แยกกันส่วนพระส่วนโยมซะให้สบายใจฉะนั้นใครจะรับเป็นเจ้าภาพในส่วนสองสิ่งแรกก่อนคืองบประมาณทั้งหมดไม่เกิน สองหมื่น กะไว้ประมาณนี้นะ เนี่ยฉันก็แบ่งออกมาเป็นส่วนของซิงก์ก่อนตัวซิงก์ก่อน ก็ สามพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งชุด มีสักสองชุดก็พอแหละนะสามารถที่จะ จัดสรรได้ หลังจากนั้นก็ให้เขาปั้นปูนแล้วก็ดำเนินการต่อเนื่องไป อันนี้ก็เป็นความตั้งใจนะอันนี้ถ้าได้ครบอะไรก็ไปยกมาได้เลยนะเพราะว่าเขาสำเร็จรูปแล้ว ต้องเป็นสแตนเลสเพราะว่าจะไม่ขึ้นสนิม น้ำเราเป็นน้ำบาดาลด้วยโอ้โหทีนี้สนิมกินง่ายนะเราเป็นทั่วไปนะแต่พอเป็นสแตนเลสแล้วมันก็ขัดได้สบายๆอันนี้มันทนได้นะก็ฝากญาติโยมไว้ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า นะก็เป็นชุดนะคุณโยมสร้างแค่สองชุดในส่วนนี้ ก็เตรียมไว้สำหรับเป็นการได้ใช้ประโยชน์นะกว่าจะแล้วเสร็จนั้นก็นานอยู่นะจากนั้นเราก็มีของเราสำรองในส่วนนี้ให้ใช้ไปก่อนเพราะว่าของเดิมมันก็หมดสภาพไปอะไรที่มันต้องปรับต้องปรุงต้องเปลี่ยนต้องแปลงก็ทำไป คืออะไรที่เปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนใหม่อะไรที่รักษาได้ก็รักษานะมันก็เป็นอย่างนั้น นั้นในเรื่องของบุญที่เรามีสิ่งที่ดีงามแล้วก็แบ่งปันตามที่เราตั้งเจตนา และสิ่งที่เรานำพาเนี่ยเป็นเรื่องของความศรัทธาโดยเจตนาบวกกันนะคือต้องเกิดจากความเลื่อมใสใจศรัทธาแล้วก็มีเรื่องของเจตนาที่เราจะตั้งใจเกื้อกูลให้ภาพเดียวเราจะทำอะไรก็ตามแต่ก็ทำเป็นข้าวเป็นของนี่แหละ มันง่ายนะ มองเห็นครั้งคราใดใจมันก็เบิกบานมันเป็นชิ้นเป็นอันนะคุณโยม ทำอะไรก็เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนเราเนี่ยประกอบรถขึ้นมาเป็นคันหนึ่ง ตอนนี้เขากำลังประกอบใส่ล้อใส่เบรกใส่พวงมาลัยในส่วนเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ต้องประกอบเพราะว่าเครื่องบนสำเร็จรูปเครื่องยนต์นะมาถึงเขาก็ตั้งวางเสร็จขันน็อตก็ใช้ได้นะเป็นรถอเนกประสงค์นะในส่วนนี้งั้นเราทำเป็นชิ้นเป็นอันซะแล้วเป็นขั้นเป็นตอนซะแล้วเนี่ยมันก็สำเร็จราบรื่นไปดีพอเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวมาแล้วรถอเนกประสงค์คันนี้ รถอีแตนเนี่ยนะนะใช้งานในวัดในวาโอ้ยสมบุกสมบันลุยกันได้เต็มที่ลงแปลงลงแปลงนา ก็ใช้ประโยชน์ได้ได้ตลอดนะคือใช้กันทั้งปีคุณโยมเพราะว่าเดี๋ยวตัดหญ้าเดี๋ยวขนขยะเดี๋ยวขนไม้เดี๋ยวขนกิ่งไม้โอ้ต่างๆนานาทั้งใบไม้ทั้งกิ่งไม้ทั้งหลัง นะก็ดูแลกันไว้คือพื้นที่มันเยอะนะสามสิบสองไร่ในโซนหลักแล้วก็ยังมีอีกสิบไร่ในแปลงหน้าที่มีเก้าไร่เราซื้อใหม่เข้ามา ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ก็ต้องดูแลนะก็ต้องคอยจัดสรร การไม่ดูแลมันก็จะเก่าคร่ำคร่าไปทุกวันทุกวันแล้วก็สภาพของความรกร้างความเสื่อมสลายนั้นเกิดขึ้นแน่นอนคุณโยม โยมลองทิ้งนะถ้าทิ้งแล้วก็จบนะส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นต้องดูต้องแลแล้วก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้องรักด้วยนะ รักในสิ่งที่ทำ ถ้าเขาไม่รักเขาก็รื้อคุณโยมมันมีแค่นั้นแหละ นะเพราะฉะนั้นบางที่เราไปเห็นนะบางทีก็รื้อทิ้งปลูก ต้นไม้ไว้ก็ตัดทอนขายแล้วก็ปลูกในส่วนของ อาคารทั้งหลายขึ้นมาทดแทนในส่วนนี้ เริ่มถึงในส่วนของการเทคอนกรีตเดี๋ยวนี้เขานิยมกันมากมีนะอะไรก็เทคอนกรีตเป็นไรเราไม่ค่อยชอบเลยเรื่องนี้ วัดแห่งหนึ่งนะต้นไม้เก่าๆคุณโยมโอ้โหร้อยปีแปดสิบปีกว่าจะได้ขนาดนี้ตัดทิ้งหมดนะคุณโยมปลูก อาคารแล้วก็เทคอนกรีตทิ้งไปแล้วก็ไม่มีใครอยู่แล้วก็มรณภาพด้วยโยมดูสิโอ้โหความ เศร้าใจนะคือตัวของเจ้าของเองที่เทคอนกรีตที่จะ ตัดต้นมงต้นไม้ทั้งหมดก็มรณภาพไป แล้วพระทั้งวัดยิ่งใหญ่อยู่รูปสองรูปแค่นี้ แต่ว่าสิ่งที่ปลูกสร้างมีโอ้โหมหาศาลโยมกุฏิไม่รู้กี่ห้องของน้ำไม่รู้กี่ห้องแล้วก็ญาติโยมมากันแค่ไม่จำนวนไม่เท่าไหร่เองนะในส่วนนี้แล้วเราสูญเสียสิ่งที่เป็นธรรมชาติไปโอ้เสียดายหากันไม่ทันนะ คือไม่มีใครหาได้คุณโยมอำนาจของเจ้าวาดในสมัยนั้นท่านก็คงยิ่งใหญ่นะท่านก็สั่งท่านอย่างนั้นนี่คือต่างจังหวัดนะไปเจอมา แล้วใครก็พูดไม่ได้นะพูดไปก็โดนด่านะก็ไปอย่างนั้นมันเป็นเรื่องของท่านนะแต่สุดท้ายนั้นอย่างที่ว่าไว้พอมรณภาพซะประโยชน์สูญหมดเลยคุณโยม คืออาคารเนี่ยมันจะขึ้นตรงไหนก็ได้ให้มันเลี่ยงมันหลบมันไม่ต้องกังวลอะไรแต่ว่าต้นไม้มันปลูกยากกว่าจะได้เติบใหญ่ขนาดนั้น ต้นหนึ่งเขามาเหมาซื้อไม่กี่พันแต่เขาไปขายได้เป็นแสนเป็นล้านคุณโยมมาดูแล้วกันเนี่ยต้นใหญ่ๆต้นยางใหญ่ๆอย่างเป็นทำไมทุกกี่สิบต้นนะนะ เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นไปนี่คือความเสียหาย ฉะนั้นบางคนเขาชอบนะในการที่จะเทคอนกรีตแต่เราชอบอยู่กับต้นไม้อยู่กับใต้ต้นไม้อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้ อยู่ไหนก็ตามแต่ละอาศัยธรรมชาติเป็นหลักคุณโยมไปมันตามธรรมชาติอยู่ไปตามวิถีไม่ต้องไปขัดแย้งไม่ต้องไปฝืนธรรมชาติอย่างนี้ แล้วมันไม่เก็บกดด้วยนะคือไม่ต้องมานั่งกังวลด้วยปล่อยธรรมชาติที่มีคุณโยมนะไม่ต้องไปกังวลอะไร อะไรมันจะเป็นไปก็เป็นไปแล้วก็อาศัยอยู่กับธรรมชาติเอาธรรมชาติเป็นหลักลมมาทิศนี้เราไม่ดักลมไว้ในการใช้ประโยชน์มันก็เสียของงั้นลมมาทิศนี้ก็ต้องหาวิธีการที่จะทำอะไรรับลมทิศนี้ แดดมาทิศนั้นอ่าก็ต้องเตรียมหาวิธีการจะทำไงกับแดดมาทิศนั้น ร่มมาทิศโน้นเราก็ต้องหาวิธีการร่มมาทิศโน้นจะทำยังไงเนี่ย ให้ธรรมชาติเป็นตัวช่วยนะอย่างเหมือนศาลาที่เราทำเนี่ยศาลาแสดงธรรมเนี่ย โอ้มันเย็นสบายลมพัดเข้าออกนะสบายเราก็ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ นะจะไหนตรงไหนเป็นที่แดดจัดก็อ้าวเราเป็นราวตากผ้าไปทำเป็นโซนพิเศษนะสำหรับตากผ้าไปก็ราบรื่นเรียบร้อยตรงไหนมันร่มเย็นก็เป็นปลกไป อาศัยปฏิบัติไปกางกลดไปอยู่พักผ่อนไปปฏิบัติภาวนาไปก็อย่างนี้คุณโยมเราก็ใช้สถานที่นี้ นะฉะนั้นเราจึงมีประโยชน์นะกับธรรมชาติที่จัดสรรให้เราคือธรรมชาติมาเองนะไม่ต้องเรียกร้องอะไรแต่เราแค่ดักอย่างที่ว่าไว้ ดักให้ได้เถอะนะรู้จักในเรื่องของทิศทางทั้งหลายเหมือนเราทำโรงทานเนี่ยเราทำอยู่ที่ลานทรายคุณโยมถ้าเห็นภาพนะโยมจะเข้าใจง่ายไม่ต้องมีเต็นท์ไม่ต้องมีอะไรเลยคุณโยมแล้วเลอะเทอะเปื้อนทรายกลบหมดอ่ะนะพอถึงเวลาก็กวาดเลี่ยมเชียวนี่เป็นลานอเนกประสงค์นะซึ่งเราทำไว้สองลานนะจะมากินทานข้าวกันฝั่งนี้ก็จะใช้ลานนี้นะศาลาเจริญกุศลนะถ้าไปทานข้าวกันที่ศาลาแสดงธรรมเราก็ใช้ที่ใต้ต้นไทรแล้วก็จะมีลานอีกนะมีสองลานในการทานข้าวเราเตรียมไว้คือมันอยู่ที่เราจัดสรร แล้วก็ประหยัดเกิดประโยชน์มีคนมาถามว่าต้นทุนกฐินกี่บาทเราบอกไม่รู้จะไปคิดกี่บาทมันไม่มีต้นทุนอะไรดอกไม้ก็เก็บเอาแม่ชีกบก็เก็บมาให้ รู้สึกเจ้าภาพจะหมดไปห้าร้อยมาเห็นท่านคุยใหญ่เลยว่าโอ้เนี่ยดอกไม้ห้าร้อยจัดได้เสกสรร ก็มันอยู่ที่ฝีมือคนจัดโยม ดอกไม้ธรรมดาแต่ว่าจัดด้วยความตั้งใจนั้นฉะนั้นต้นทุนทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่มีอะไร มีแต่ของที่เรามีอยู่แล้วก็มาประกับประดับประดาโอ้นะองค์ประกอบขององค์กฐินงดงามเรียบง่าย นะที่เรียบง่ายเพราะว่าท่านชอบแบบนี้เราก็จัดสรรให้แบบนี้ถ้าเกิดบางท่านมาทอดกฐินแล้วชอบแบบหรูหราเราก็ทำให้ได้หมดนะอยู่ที่เจ้าภาพเจ้าภาพชอบไปตามวิถีเราก็ดูแลให้เป็นอย่างดีแล้วแต่นะอันนี้เป็นความประสงค์ของเจ้าภาพทั้งนั้นเลย อ้าวเวลาหมดแล้วคุณโยมวันนี้ฝากไว้นะสำหรับท่านที่จะประสงค์ร่วมบุญกฐินกับลพบุรีนะ วัดหนองหินใหญ่ หรือจะเป็นเจ้าภาพในส่วนซิงค์อ่างล้างบาตรก็เรียนเชิญได้นะอันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะชีวิตเราจะไม่ขาดในเรื่องความอุดมสมบูรณ์เลยนะในเกื้อกูลกันฝากที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า วันนี้เวลาหมดลงแล้วขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ญาติโยมผู้ฟังธรรมทุกคนทุกท่านเทอญอภิวาทนสีลิสนิจังวุฒาปัจจายโนจตารโรธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพระหลังขอเจริญพร